นี่คือ HOT POT ครับมากิน HOT POT สาขาเดอะมอลล์ท่าพระครับเปิดใหม่ครับโอ้โห อร่อยมากเลยนะครับ แบบว่าเราไม่ต้องง้อญาติเราแล้วครับถึงแม้ว่าไปกินจุ่มแล้วเขาจะไม่ ทักทายเราไม่พูดกับเราแล้วก็มากินอย่างนี้ก็ได้ครับคล้ายๆกัน ไม่ต่างกันเท่าไหร่เกลี้ยงและไม่ไข่เหมือนกันด้วย แล้วดูครับการแต่งตัวเหมือนเด็กบ้านนอกมากเลยครับ น้ำยังไม่ได้อาบเลยครับสกปรกมากเลยครับ รองเท้าก็หายครับ ครับ เดี๋ยวมึงไปสะบัดใส่โต๊ะเขานะ เสื้อผ้าไม่ยอมเปลี่ยนครับน้ำก็ยังไม่อาบเลย เอามาถ่ายพ่อเลยถ่ายพ่อแล้ว แก๊ปแล้ว แก๊ป
นี่คือไก่ มากิน HOT POT ที่เดอะมอลล์บาง ท่าพระ <laughs> แบบว่ากินแบบหรูหน่อย วันนี้มีตังค์ <laughs> ไม่ได้ถูกหวยหรอก ถูกหวยกิน แต่ก็อยากกินของดีๆ
ไม่ออก
<laughs> ฮะ
ออกมาได้08
อะไรนะ แก๊ป ทำไมลูก แก๊ป ทำไรวะ เฮ้ยมันนอกจริงเลยวะ ฮะ อร่อยเปล่า สมกับราคาไหม